รู้หรือไม่สำหรับการตรวจติดตามตามมาตรฐาน IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า แบ่งออกเป็น สาม ประเภท สวัสดีครับ พบกับผมอาณัติ น้อมเศียรนะครับที่ปรึกษา การจะทำระบบบริหารคุณภาพตามมาตรฐาน ISO เก้าพัน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของการตรวจติดตามภายในตามมาตรฐาน IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า กัน นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในคลิปนี้นะครับเพื่อให้ นะครับมีการติดตามเมื่อมีคลิปใหม่ๆ มาอยู่เสมอนะครับ สำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Internal Audit Process นะครับตามมาตรฐาน IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า เวอร์ชันสองพันสิบหก นะครับโดยในการทำ Internal Audit หรือการตรวจติดตามภายในนั้นนะครับมาตรฐานตัว IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า ได้มีการกำหนดรายละเอียดที่เพิ่มเติมนะครับแตกต่างจาก เก้าพัน อยู่ เล็กน้อยนะครับในกิจกรรมที่ทำเพิ่มเติมเนี่ย Internal Audit ของ IATF นะครับเรียกว่าเป็น สาม อย่างครับผม อย่างแรกครับ เราเรียกว่าการทำ Quality Management Audit นะครับ Quality Management System Audit ก็คือในส่วนของการตรวจติดตามตามข้อกำหนด ในข้อกำหนดของ เก้าพัน ในข้อกำหนดของ IATF ที่ระบุไว้แต่ละเรื่องต้องทำอะไรบ้าง การตรวจแบบนี้ครับ จะใช้วิธีการก็คือดูจากข้อกำหนดแต่ละข้อ และดูว่าเกี่ยวข้องกับแผนกไหน แล้วเราก็จะไปตรวจกิจกรรมของเขา ว่าเขาได้ทำสอดคล้องตามข้อกำหนดที่ระบุไว้อย่างครบถ้วนหรือไม่ ทั้งมาตรฐาน เก้าพัน ทั้งมาตรฐาน IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า และที่ขาดไม่ได้นะครับผมก็คือในส่วนของข้อกำหนดเฉพาะเจาะจงของลูกค้า อย่าลืมนะครับ การทำในส่วนของ System Audit เนี่ยต้องไม่ลืมการตรวจติดตามตามข้อกำหนดเฉพาะของลูกค้าด้วยนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าในการดำเนินการของเราเองเนี่ยมีความสอดคล้องตามข้อกำหนดตามข้อกำหนดเฉพาะของลูกค้า ความถี่ที่นิยมทำกันในบ้านเรานะครับก็คือประมาณปีละหนึ่งครั้ง นะครับมากกว่านั้นได้นะครับแต่น้อยกว่าหนึ่งครั้งนะครับไม่เป็นที่นิยมอย่างน้อยจึงขอปีละหนึ่งครั้งตรวจให้ครบตามข้อกำหนดนะครับขึ้นอยู่กับว่ากระบวนการนั้นๆเกี่ยวข้องกับข้อกำหนดข้อไหนเราก็กำหนดแผนการตรวจให้ครอบคลุมทุกๆกิจกรรมอาจจะใช้วิธีการตรวจพร้อมกันครั้งเดียวหรือกระจายการตรวจให้ครอบคลุมในหนึ่งปีก็ได้เหมือนกัน นะครับ อย่างที่สองครับเราเรียกว่าการตรวจที่เรียกว่า Manufacturing Process Audit หรือการตรวจในส่วนของกระบวนการผลิตต่างๆตั้งแต่กระบวนการแรกนะครับการรับ Material การจัดเก็บการตรวจรับ การเบิกจ่าย การผลิต การตรวจสอบคุณภาพ การแพ็คจนถึงการบรรจุและส่งมอบให้กับลูกค้า Manufacturing Process Audit ทุกกระบวนการ และอย่าลืมนะครับ ทุกกะการทำงาน หากโรงงานไหนมีการทำงานเข้ากะ ทุกกะการทำงานก็ต้องมั่นใจว่ามีการตรวจในส่วนของกระบวนการต่างๆ ความเสี่ยงต่างๆ จุดควบคุมต่างๆ ตามที่เรากำหนดตามที่เราได้มีการกำหนดในเอกสารคือ FMEA Control Plan ดังนั้นในส่วนของ Manufacturing Process Audit นี้เราก็จะยึดตามเอกสารที่เป็น Control Plan และ FMEA ที่เราได้ทำการตอบลูกค้าไปนะครับ สาม ครับในส่วนของการตรวจที่ชื่อว่า Product Audit ก็คือในส่วนของการตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปของเราเองเนี่ยมีความสอดคล้องตรงกับที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่า ดังนั้นเองในการตรวจ Product Audit นี้เราจึงจะใช้วิธีการตรวจตามข้อกำหนดเฉพาะเจาะจงที่ลูกค้ากำหนดไว้ว่า ก่อนส่งมอบงานให้เขาจะต้องมีการตรวจสอบ มีการตรวจวัดสเปคอะไรอย่างไรบ้าง เครื่องไม้เครื่องมือที่ลูกค้ากำหนดจะเป็นต้องใช้อะไรบ้าง ตัวผู้ตรวจติดตามจึงต้องไปตรวจสอบว่ากระบวนการต่างๆ เหล่านี้ตรงครบถ้วนตามที่ลูกค้ากำหนดไว้แล้ว หรือไม่นั่นเองครับผม สรุปครับการตรวจตามมาตรฐานของ IATF จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ประเภท หนึ่งนะครับในส่วนของ Quality Management System Audit สอง ในส่วนของ Manufacturing Process Audit สาม ในส่วนของ Product Audit นะครับก็สรุปให้ฟังคร่าวๆ IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า ตามนี้นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในคลิปของอาดัมพาทำ ISO ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ